สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำบล็อกกระแทกไร้สายที่เหมาะสำหรับการขันหรือคลายน็อตสกรูงานช่างทั่วไป หรืองานอุตสาหกรรมต่างๆ ด้ามจับกระชับมือ ง่ายต่อการควบคุม วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานกันนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกบล็อกกระแทกไร้สาย สิบสองจุดห้า มิล ขนาด สี่ หุน ความจุแบตเตอรี่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์มีไฟส่องสว่าง สามารถใช้งานได้ในที่มืด ใช้งานง่าย ถนัดมือ แรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ตัวที่ สอง บล็อกกระแทกไร้สาย สิบสองจุดห้า มิล ขนาด สี่ หุน ความจุแบตเตอรี่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์มีไฟส่องสว่าง สามารถใช้งานได้ในที่มืด ใช้งานง่าย ถนัดมือ แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร บล็อกกระแทกที่แนะนำไปเมื่อครู่ มาพร้อมกับแท่นชาร์จ มีแบตเตอรี่ สอง ก้อน พกพาง่าย สะดวกต่อการใช้งาน ไม่จำเป็นต้องต่อสายไฟ หรือปั๊มลม สินค้าคุณภาพ ลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถทักมาสอบถามได้เลยค่ะ นึกถึงบล็อกลม นึกถึง JBUYNOW